สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอีสานบ้านนากับป้าแมงนะคะ ตอนนี้ป้าแมงกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ ไปตามหาน้องหมาค่ะ น้องหมาอันมอนกับพี่บิ๊กกี้นะคะ ไม่กลับบ้านเลยนะคะ3 วันแล้วค่ะ มันเป็นฤดูติดสัตว์แล้วก็เขาไปติด ตัวเมียนะคะ ที่บ้านข้างบนค่ะ ไม่ยอมกลับมาบ้านเลย ไม่ยอมมากินข้าวเลยค่ะป้าแมงก็เลย จะตามไปดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ อยู่ยังไงผอมหรือเปล่านะคะ ไม่ยอมกลับมากินข้าวเลยนะคะลูกชายกับหลานมานะคะเขาก็ไปตามทั้งสองคนเลยนะคะบิ๊กกี้กับน้องอันมอนนะคะ ไม่ยอมกลับบ้านค่ะป้าแมงก็เลยจะไปดูสักหน่อยนะคะ ตามไปดูกับป้ากันเลยนะคะ ตามไปดูกันค่ะ สรุปว่าไม่เห็นน้องหมาค่ะท่านผู้ชม ไปถาม คนที่อยู่ข้างบนเขาบอกว่า น้องหมาอันมอนกับบิ๊กกี้ตามหมาตัวเมียไปข้างบนบ้านข้างบนนู้น ป้าแมงก็เลยจะกลับแล้ว ถ้าเขาหิวถ้าเขาหยุดฤดูกาลเขาคงจะกลับบ้านเองแล้วมั้ง อันมอนอันมอน มอน มอน บิ๊กกี้ ตรงโน้นเล้าไก่เขา ลูกชายบอกว่ามันเคยนอนที่หลังเล้าเก่าไก่เขา แต่มันไม่มีค่ะป้าแมงก็เลยจะกลับแล้ว <laughs> ถนนทางเข้าบ้านนาของป้าแมง ดูในสวนของป้าแมงนะคะ ดู กอไผ่ ป่าไผ่ที่คุณพ่อของป้าแมงปลูกไว้นะคะ กอไผ่ เยอะ อันนี้ก็ให้เขามาตัดนะคะ มันติดถนนป้าแมงไม่อยากให้มันขยายกว้างที่นี่เขาตัดแล้วเขาก็ รอ มาเอาตอมันออกนะคะ แต่กลายเป็นว่าดูหน่อไม้แขนงนะคะ แขนงหน่อไม้เต็มเลยค่ะ ความจริงก็เอาไปแกงได้นะ แต่ป้าแมงไม่เอา แขนงหน่อไม้เต็มเลย กลับบ้านกันค่ะ ไปหาน้องหมาไปตามน้องหมาก็ไม่เจอ แดดร้อนนะคะวันนี้ค่ะ ทุกคน ทางไปนาของป้าแมงค่ะ ถ้าเลยลงไปนู่นลึกๆก็ไปทะลุทางปลายนานะคะ แล้วก็มีทางแยกไปพื้นที่ของนาของป้าแมงเช่นกันนะคะ นี่ก็หน่อกอไผ่นะคะ กอไผ่ ไผ่เลี้ยงไผ่บ้านนะคะ ที่คุณพ่อของป้าแมงปลูกไว้ มีเยอะเลยนะคะในสวนนาของป้าแมงนะคะกอไผ่ เต็มเลย มี หลายพันธุ์นะคะ หลายสายพันธุ์นะคะ กอไผ่ที่คุณพ่อป้าแมงปลูกไว้นะคะนี่ก็ เป็น หน่อ กอไผ่บ้านกอไผ่เลี้ยงนะคะไผ่เลี้ยง ค่ะ ใช้ลำนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนนะคะที่รับชม <laughs> คลิป ของป้าแมงนะคะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ คลิปไปตามน้องหมานะคะ ไม่เจอก็กลับบ้านค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ก็ ถ้าหากท่านใดนะคะ มีข้อคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ